การรักษาปากแหว่งเพดานโหว่ เพื่อให้เด็กดูดีหน้าตาไม่มีร่องรอยปากแหว่งเพดานโหว่ สามารถพูดเป็นปกติได้ เสียงไม่ออกทางจมูก กินอาหารได้ตามปกติ การผ่าตัดริมฝีปากแหว่ง โดยทั่วไปจะใช้กำหนดอายุประมาณ 3 เดือน น้ำหนักเด็กมากกว่า 5 กิโลกรัม และไม่มีปัญหาเรื่องซีดหรือการติดเชื้ออื่น ๆ ในร่างกาย การผ่าตัดซ่อมแซมริมฝีปากเพื่อสร้างริมฝีปากและแก้ไขจมูกให้กลับคืนสู่สภาพที่ใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุด การผ่าตัดเพดานโหว่ในผู้ป่วยที่มีความพิการของปากแหว่งร่วม แพทย์จะทำการผ่าตัดเพดานหลังจากผ่าตัดริมฝีปากสำเร็จ และได้ริมฝีปากที่ดีสมบูรณ์และแข็งแรงดีแล้ว โดยทั่วไปมักจะทำหลังจากการผ่าตัดริมฝีปากประมาณ 6 เดือนขึ้นไป แต่หากผู้ป่วยบ้านอยู่ไกล การเดินทางลำบาก แพทย์จะนัดผู้ป่วยมาทำการผ่าตัดแก้ไขเมื่ออายุประมาณ 10 เดือน ถึง 1 ปีครึ่ง การผ่าตัดเพดานโหว่กรณีที่ผู้ป่วยไม่มีความผิดปกติของปากแหว่งร่วมด้วย อายุที่เหมาะสม คือ ประมาณ 10 เดือนถึง 1 ปีครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่เด็กจะเริ่มใช้เพดานในการพูด ซึ่งหากได้รับการผ่าตัดที่สมบูรณ์ การพูดของเด็กมีโอกาสที่จะได้ใกล้เคียงกับเด็กปกติค่อนข้างสูง